สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราช่องพลายทองคูณนะคะ วันนี้มารับแม่ดอกรักกลับบ้านนะคะ แม่ เขามา หาน้องบุญชูนะคะ สีดอบุญชูนะคะ ตัวผู้ นะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ เราก็เดินกลับนะคะ ระยะทางก็ไม่ไกลนะคะ เดินรอบๆไปที่หมู่ป่านะคะ โอ้ยเขาอยากกลับบ้านมากเลยนะคะ ไปหาป้าเพนะคะ อยากกลับบ้านไปหาป้าเพแล้วนะคะ ป้าเพก็รออยู่ที่บ้านแล้วนะคะนี่ วันนี้ก็มาเอา โชคเอาราบนะคะ เอาตัวน้อยๆกับสีดอบุญชูนะคะนี่ เดี๋ยวไปพบกันอยู่ที่บ้านนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เดินไม่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ เพราะว่าทางที่ไป บ้านสีดอบุญชูก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ วันนี้แม่ดอกรัก ไปรับน้องชบาแก้วกับน้องทองคูณกลับบ้านแล้วนะคะนี่ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า เดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะ อุ้ยดูป้าเพเห็นน้องสาว มาแล้วดูยกคอขึ้นเลยดีใจมากเลยนะคะ ฝนก็ตกนะคะ ตกพอแต่ดินแฉะๆนะคะ ตกไม่ค่อยแรง เอ้ย เดี๋ยวก็จะเอา แยงนะคะลงจากหลังช้างนะคะ โอ้ยแม่ดอกรัก มาถึงบ้านแล้วป้าเพ อยู่ฝั่งโน้นดีใจมากเลยนะคะ ไปดูป้าแฟอยู่ข้างหลังนะคะ ป้าเพนะคะ เห็นน้องกลับมาดีใจ เอาสวัสดีจ้าก่อนเรียกสวัสดีสวยๆลูกสวัสดีค่ะ เร็วๆเร็วๆสวัสดีแม่หน่อยวันนี้เอา สวัสดีแม่หน่อย เร็วๆหันตูดมาทำไม โอ้ยเขาดัง คิดถึงน้องอยู่ คิดถึงน้องอยู่นะคะก็เลยไม่สวัสดีนะคะอารมณ์ไม่ดีนะคะ ดูเสียงครางเสียงร้องเบาๆนะคะไม่ใช่ร้องดังนะคะ เป็นห่วงน้องมากเลยนะคะคิดถึง คิดถึง เห็นน้องมา ดู ดวงตากว้างใหญ่เลยนะคะ อุ้ยมองหามองหา มองหา วันนี้ไม่สวัสดีเลยอารมณ์ไม่ดี เห็นหน้าน้องก่อนให้น้องเข้ามาใกล้ๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคนสวยจ่าที่สวยลูก โอ้ยไม่เอาแล้วแม่เสียงคางร้องแล้ว มาแล้วมาแล้วคนสวย โน่นค่ะ อาบน้ำให้ แม่ดอกรักก่อนนะคะ แปลงในนั่นนั่นนั่นในเสาทั้งหนานั่นนี่แม่เสาใหม่นี่ ได้เล่นน้ำแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้อาบน้ำสระ ผมให้นะคะ เพราะว่าไปเล่นดินแดงมานะคะ ตัวแดงหมดเลย
เอานิ่งเอา
นี่กินอ้อยนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากนะคะ เปลี่ยนอาหารนะคะ วันนี้เราก็มีอ้อยนะคะ ให้ พระเพแม่ดอกรักนะคะ กินบำรุงไปด้วย เปลี่ยนอาหารนะคะ เพราะว่าแม่ดอกรักไปเข้าตัวผู้มาใหม่นะคะ ต้องบำรุงนะคะ บำรุงเยอะๆนะคะเนี่ย อันนี้เราก็ รอบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ปรุง ทำพิธีให้ตัวผู้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบเรียบร้อยแล้วก็เอาแม่ดอกรักกลับมาบ้านนะคะ ไปรับชบาแก้วและทองคูณกลับบ้านแล้วนะคะ อาบน้ำเย็นๆก่อนนะคะ เขาเล่นตมนะคะเล่นตมฝนตกเมื่อคืนนะคะ ก็ได้ไม่เอาแม่ดอกรักกลับมาเมื่อคืนไม่ได้เอากลับมานะคะ อาบน้ำถูให้ด้วยนะคะ เอาแปรงขัดตัวให้แม่ดอกรักด้วยนะคะ ให้สะอาดสด เลยนะคะ แล้วก็ ใช้แชมพูนะคะสระ ล้างตัวด้วยนะคะ
โอ้ย ไปนะฮะฮะ มา ถอยมามามา เดี๋ยวนะ มา มา นี่นี่เวียนมา ถอย
คลิปนี้ก็
ถอย
สวัสดีค่ะ